อุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ในจังหวัดนครราชสีมาประจกักษ์ด้วยผืนป่าที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติถูกยกให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติภายใต้ชื่อกลุ่มดงพญาเย็นเขาใหญ่และในผืนป่านี้เองมีหนึ่งในรุกขมรดกของแผ่นดินใต้ยรมพระบารมีนั่นก็คือตะเคียนทองพันปีจังหวัดนครราชสีมาเส้นทางท่องเที่ยวไม้ใหญ่ที่จะบอกเล่าเรื่องราวของชุมชน สะท้อนอัตลักษณ์วัฒนธรรมพื้นถิ่นผ่านวิถีชีวิตคนกับธรรมชาติค่ะต้นตะเคียนทองพันปีเติบโตอยู่ในพื้นที่อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานเป็นต้นตะเคียนทองยักษ์อายุมากกว่าพันปี มีเส้นรอบวง12เมตรหรือเทียบได้กับขนาด13คนโอบสูงราวๆ50เมตรเป็นตะเคียนทองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะตะเคียนทองต้นนี้ถูกค้นพบโดยชาวชุมชนเมื่อปีพุทธศักราช2539 และในปีต่อมาชาวชุมชนได้นำวัฒนธรรมความเชื่อและความศรัทธาจัดพิธีบวชต้นไม้ต้นนี้เพื่อสร้างเป็นกุศโลบายในการรักษาพื้นป่าและต้นตะเคียนทองพันปีนี้ไว้ให้ยืนต้นตราบนานเท่านานค่ะซึ่งภายหลังได้กลายเป็นพิธีกรรมประจำปีที่ชุมชนจะต้องจัดพิธีบวงสรวงเจ้าแม่ตะเคียนทองต้นนี้นั่นเองต้นตะเคียนทองนอกจากจะเป็นไม้ใหญ่ยืนต้นแล้ว ส่วนต่างๆของต้นยังเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่มีคุณอนันต์อีกด้วยในปีพุทธศักราช2564นี้จังหวัดนครราชสีมาได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงานไทยแลนด์เบเนเด็โคราช2021ซึ่งไม่ควรพลาดเมื่อมาที่อำเภอเสริงสางแวะเดินป่าชมต้นตะเคียนทองพันปีณอุทยานแห่งชาติทับลานกันนะคะ ความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติที่เมื่อได้สัมผัสกับตัวเองแล้วเชื่ออย่างแน่นอนว่าจะได้รับความรู้สึกที่อิม่มเอมและแตกต่างไปจากเดิมอย่างแน่นอนค่ะ